สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เฮียเหลา มีโอกาสได้พาเพื่อนๆเข้ามาชม ปราสาทปรางกู่ ซึ่งปราสาทปรางกู่นี้ ตั้งอยู่ที่บ้านปรางกู่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่ง อยู่ห่างจาก อ่างธวัชชัย ติดอยู่กับถนนเส้น ร้อยเอ็ดพลทองแค่นิดเดียว ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็ขี่รถมาเลยตั้ง จี พี เอส มาแป๊บเดียวเลยมาชมความงามของ ปราสาทปางกู ซึ่งปราสาทปางกู สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรวันที่เจ็ด หรือประมาณพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึงพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง มาดูข้างในครับ ประกอบด้วยหิน สร้างด้วยหินเป็นปราสาทหิน นี่ผ่านเข้ามาโคปุระ ประตู นี่ไงเพื่อนๆ มันสวยน่าอัศจรรย์มาก สร้างด้วยหินทั้งนั้นโอ้ ปราสาทปรางกู สวยมากเพื่อนๆ ตอนนี้กรมศิลปาชีพ ก็ได้เข้ามาดูแล ต่อเติมเสริมบำรุงให้ คงอยู่คู่กับประเทศไทยกับจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา มันเป็นปราสาทปางกู่ที่สวยงามที่สมบูรณ์นี่ กำแพงก่อด้วยอิฐ อิฐ ล้วนๆไม่เอิ่มไม่ใช่สิ หิน หินอัคนีหรือเปล่าเป็นก้อนหิน สวยงามมาก ถ้าใคร อยากมาเที่ยวก็เชิญแวะเข้ามาเที่ยวชม โบราณสถานคู่บ้านคู่เมืองอำเภอธวัชบุรี เอาความงามปราสาท มาให้ชม มีทับหลังหรือเปล่าโอ้โคปุระ ประตู ช่างสวยงามมาก อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตาดีกว่า นี่ไง เป็นโครงสร้างหิน มาดูข้างนอกกันเป็นหินเป็นพื้นลานหิน ข้างนอกก็จะมีสระน้ำมันคล้ายๆกับปราสาทเขาพนมรุ้ง หรือว่าปราสาท เขาพระพิมาย จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยเพื่อนๆมีทางเข้ามีสระน้ำ ล้อมรอบ ดูบรรยากาศสิเพื่อนๆว้าว มันสวยงามมากอยากให้เพื่อนๆ เข้ามาดูกันเข้ามาชมกัน ว่า ปางกู่พันปีนี้ อยู่ถึงปัจจุบันได้ยังไง มหัศจรรย์มากเลยเพื่อนๆเป็นสระน้ำมรกตหรือเปล่า